สวัสดีครับ สูตรหวยสามกษัตริย์วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสาม นะครับ ก่อนที่เราจะไป ให้แนวทาง ของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็มาดูผลของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อนนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ รัสเซียของผมเข้าตัวเจาะนะครับ อังกฤษเข้าตัวเจาะนะครับ แล้วก็ดาวโจนส์เนี่ยเข้าเจาะบนล่างเลยนะครับ โอเค ต่อมา วันที่ ยี่สิบแปด เรามาเริ่มกันที่รัสเซียครับ รัสเซียก่อนเลย รัสเซียวันนี้นะครับ เด่นสี่ รองสามครับ ตัวเจาะครับ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าครับ สามศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้าครับ อาจจะมีเสียงลูกชายแทรกนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาอังกฤษครับ อังกฤษนะครับ วันนี้เด่นหก รองห้าครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ แล้วก็ห้าหกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามครับผมสำหรับช่อง สูตรหวยสามกษัตริย์ มาต่อกันที่เยอรมันครับ เยอรมันวันนี้นะครับ เด่นเก้า รองแปดครับ ตัวเจาะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดครับ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้าครับ ดาวโจนส์ครับ วันนี้ เด่นนะครับ เด่นศูนย์ รองห้าครับ ตัวเจาะครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าครับ ตัวเจาะห้าหนึ่ง ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าครับ สำหรับสูตรเน้นของผมวันนี้นะครับ ตัวเลขที่ออกมาคือเลขสี่ครับ ไม่ตรงกับสูตรตัวรูดเลยนะครับ ก็แล้วแต่การพิจารณาของแต่ละท่านนะครับ บางทีอาจจะตรงกับเลขในใจของท่าน ก็สามารถเลือกเล่นได้เลย อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องสูตรหวยสามกษัตริย์นะครับ และผมจะได้นำหวยดีๆมาให้กับทุกท่านได้ชมอีก ยังไงก็เล่นให้มีสติ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ